ครับสวัสดีครับพบกับ Tango Channel กันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการติดกันสาดหน้าประตูบ้านกันนะครับ ว่าเรามีวิธีการติดแบบไหนเราจะทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ ผมจะไปพาไปดูกันเลยนะครับก็ได้ทำการตีเส้นเตาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะ ยิงฉากหรือว่ายิงเหล็กที่จะทำการค้ำนะครับ เอาไว้รองแผ่นที่เราจะทำกันสาดนะครับ โครงกันสาดนะครับแล้วก็ตีเตาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ เพื่อหาระดับมันกันนะครับ เหล็กนิ้วคูณ2นิ้วเราเอาใช้เหล็กกล่องนะครับ เพื่อที่จะมาเจาะรูแล้วเราก็จะ เอาไปวางด้านใต้นะครับ ไปวาง รองนะครับ ตรงนี้ไปวางรองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ ยิง พุกนะครับ ยิงพุกรองที่จะ ใช้รองกันสาดนะครับ ตรงนั้น นี่นะครับเราก็ใช้ตัวเหล็กกล่อง2นิ้วคูณนิ้วนะครับ เอามาเป็นเหล็กฉากแทนครับ เพื่อที่จะวาง กันสาดนะครับ ด้านบนเพื่อจะวางกันสาดนะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วเราก็จะไปทำตรงนู้นเจาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เราตีเตาไว้นะครับ ตรงนั้น แล้วเราก็จะเจาะแล้วก็ฝัง ที่รองนะครับ ฉากรองนะครับ แบบนี้นี่นะครับ เราก็เอาโครงกันสาดที่เหลือใช้แล้วนะครับ ที่เราถอดออกมาจาก ที่อื่นนะครับ เราก็เอามาขึ้น ที่ว่าเราจะมาทำประตูนะครับ
นี่ไง
ทำกันสาดประตูนะครับ ตรงนี้
จับเสา
เราก็จะมา เชื่อมนะครับ
ลองปล่อยดิ
อันนี้เราก็จะมาแท็กกันก่อนนะครับ แท็ก ไอ้ตรงที่ เราเอารองนะครับ เห็นไหมครับ
เสมอ
ก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการแต้มใต้ท้องก่อนเลยนะครับ ที่เราเอาฉากรองรับไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ครับเราก็แต้มไว้ก่อน ก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับไปแต้มอีกข้างหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเชื่อมกับตัวคานรับทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ตัว ลังบนนะครับ เพราะไอ้ตัวแผ่น ตัวนี้นะครับ โครงตัวนี้มันเป็นโครงเบานะครับ ไม่หนักนะครับ มันก็เลยใช้ค้ำข้างเดียวก็ได้นะครับ เราดูแบบนี้เอาเป็นตัวอย่างก็ได้ เพราะว่าโครงแบบนี้เป็นเบานะครับ เป็นแผ่นโพลีนะครับ แผ่นโพลีแผ่นเบานะครับ แต่ทนทานนะครับ แบบนี้ โอ้โห ก็นี่นะครับ เราก็ มาทำตัวแขนดึงนะครับ แบบนี้
น็อตอะไร ไอ้น็อตอะไร
แขนดึงเพื่อที่จะไม่ให้มัน ล้มลงมานะครับ ตรงนี้ เราจะใช้แขนดึงแบบแปรไม้ด้านบนเลยนะครับ เพื่อความทนทานนะครับ ตรงนี้ เราก็เป็นหัวบล็อกตัวนี้นะครับ หัวบล็อกตัวนี้แบบนี้นะครับ ที่ไว้สำหรับยิงไม้นะครับ ปลายมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นป่ะเป็นรูแบบร่องแบบนี้นะครับ แหลม เพื่อที่เราเอาไว้ยิงนะครับ ด้านบนนู้นตัวนู้นนะครับ เห็นไหมฮะยิงด้านข้างด้านบนอัดกับไม้นะครับ ตัวนี้จะยึดกับไม้ดีนะครับน็อตตัวนี้แบบนี้นะครับ ครับเราก็ ทำแขนยื่นมารับนะครับ แบบนี้ ทำแขนยื่นมารับแบบนี้กันนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อความทนทานด้วยนะครับ แล้วเราเสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บแนวที่เราเชื่อมด้านล่างไว้นะครับ เพื่อรองรับไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะไปเก็บแนวด้วยนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ตัวค้ำ ตัวดึงนะครับ ตัวดึงอีกข้างหนึ่งนะครับสองข้าง กับตัวด้านบนเลยนะครับ กับแปรไม้ด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้โครงหลังคาเก่าเอามาติดตั้งกันฝนกันแดดได้นะครับ ประตูเพื่อไม่ให้ประตูมันผุนะครับ เพื่อไม่ให้ประตูมันผุนะครับ เราก็เอามาใช้ ติดกันฝนกันแดดได้เลยนะครับ วิธีการใช้โครงหลังคา คือโครงกันสาดนะครับ เก่าเอามา ติดตั้ง เพื่อกันแดดกันฝนก็ให้กับประตูนะครับ ตรงนั้นนะครับ เราก็เอามาทำให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ